เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับที่ชื่อว่า Superstar Carnival นั่นเองครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทาง rox เนี่ย collaboration กับ TikTok นั่นเองครับกิจกรรมนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดว่าขั้นตอนในเกมเนี่ยก็คือแค่ให้เราเนี่ยเอารูปของเรามาใส่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรูปจริงๆก็ได้นะครับจะเป็นรูปในเกมรูปอะไรก็ได้นะครับที่มันบ่งบอกถึงตัวเรานะครับผมแล้วเราก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับซึ่งอ่าพอหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเวลาในการโปรโมทอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ อ่ะมาดูของรางวัลนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้รับโหวตนะครับเป็นกิฟต์ของรางวัลในเกมเนี่ยจนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยคุณก็จะได้ของเหล่านี้หมดเลยนะครับซึ่งของเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นของถาวรนั่นเองครับนี่พวกกรอบโปรไฟล์กรอบแชทกรอบอะไรต่างๆนะครับมีให้เลือกทั้งหมดเลยนะฮะอ่าแล้วก็ที่สองถึงสามก็จะได้ตามนี้เลยนะครับมีฉายามีกรอบมีอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแต่จะได้น้อยลงนะครับประมาณนี้นะฮะที่สี่ถึงสิบนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะได้แต่กรอบนะครับยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบก็ได้กรอบเหมือนกันนะครับ อ่าไม่รู้ต่างกันยังไงเหมือนกันนะครับโอเคนะครับซึ่งมันก็จะได้ของรางวัลไปตามนี้แต่ว่าผู้เล่นที่แบบไม่ได้ติดอันดับ top หนึ่งร้อยเนี่ยก็มีรางวัลเข้าร่วมเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัว Blueprint นั่นเองครับผมซึ่งมันก็จะสุ่มนั่นเองนะว่าเพื่อนๆจะได้อะไรนะครับบวกกับท่าเต้นนะครับอ่าท่าเต้นแบบคูลๆนะครับก็จัดไปเลยนะครับอ่าแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี กิจกรรมใน TikTok อีกนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เล่น TikTok อยู่แล้วนะครับเข้าไปใน TikTok เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ด้วยครับแล้วก็สามารถได้รับของรางวัลทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าของรางวัล TikTok ที่ผมบอกเนี่ยคือยังไงและทำยังไงนั่นเองครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมก่อนอื่นนะครับให้มาที่มือถือเรานะครับแล้วเข้าแอป TikTok เลยนะครับผมแล้วให้เราทำการ search คำว่า together the rox นะครับผมอ่าเราก็จะเจอแฮชแท็กตัวนี้ที่มีแบบคนมาเต้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงรางวัลใหญ่เลยครับผมมันก็จะเข้ามาสู่หน้ากิจกรรมของ rox นั่นเองนะครับตรงนี้เขาก็จะถามว่าอนุญาตให้สิทธิ์ rox เข้าถึงแบบ TikTok ของคุณไหมนะครับคุณก็กดว่าอนุญาตไป แล้วก็กดยอมรับไปนั่นเองครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอกับตู้กาชานั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหมุนเพื่อรับรหัสได้เลยนะครับผมนี่พอเราได้รหัสมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือโค้ดไอเทมที่คุณจะได้ใช้นั่นเองครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะมีกิจกรรมนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากร่วมก็สามารถร่วมได้เลย เป็นกิจกรรมเต้นนะครับ challenge นะครับ ลุ้นรับพวก iPhone iPod อะไรต่างๆด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะลองทำกิจกรรมกันได้เลยนะฮะ แค่นี้ครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็เอาโค้ดตรงที่ได้เมื่อกี้เนี่ยไปกรอกในตัวเกมเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้โค้ดมาแล้วนะครับ ก็เข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงรับแพ็คนะครับ เราก็ทำการก๊อปโค้ดมาใส่ได้เลยครับ แล้วกดรับได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะสามารถได้รับของรางวัลแล้วนั่นเองครับผม ของรางวัลจะถูกส่งมาทางจดหมายนะครับ ก็นี่ฮะ จะเป็นของรางวัลนะฮะ กรอบ TikTok อะไรที่ได้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ถาวรนะครับ จะเป็นแค่ เจ็ด วันเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็จะมีพวกตั๋วนั่งม้าหมุนนะครับผม แล้วก็เป็นพวก Life Supply Pack แล้วก็ดอกกุหลาบเอาไว้ส่งกิฟต์ให้สาวได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้ครับของรางวัลที่เราได้จากกิจกรรม TikTok มาก่อนเลยนะครับ โอเคครับผม กิจกรรมก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปทำทั้งในเกมแล้วก็ที่ TikTok ด้วยนะครับ เพราะเราจะได้ไม่พลาดของรางวัลดีๆ จากเกม rox นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้ไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ